สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้มาให้ข้อแนะนำสำหรับนักกีต้าร์มือใหม่เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาว่ากันในส่วนของการที่มือใหม่เนี่ยจับคอร์ดพื้นฐานเบื้องต้นได้แล้ว แล้วก็เอาไปเล่นเป็นเพลงแรกในชีวิตได้แล้วเนี่ยตกลงจะไปยังไงต่อ สมควรที่จะเดินไปแนวทางไหนมันถึงจะพัฒนาได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนมากนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่าผมเห็นหลายคนเนี่ยเหมือนชอบข้ามขั้นตอน อย่างเช่นว่าเราทราบกันดีอยู่ว่าคอร์ด G คอร์ด E minor A minor C D อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นคอร์ดพื้นฐานที่ควรจะเล่นควรจะฝึกใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะมา step คล้ายๆกันซึ่งมันถูกต้องแล้ว แล้วก็จะเริ่มต้นด้วยเพลงที่ใช้คอร์ดเหล่านี้แหละเป็นหลัก บางคนอาจจะเริ่มต้นที่เพลงใจสั่งมาของโลโซ คอร์ด G แล้วก็คอร์ด C อย่างเงี้ย บางคนอาจจะเอาเพลงแร้งคอยของคาราบาว นาทีแห่งนี้เคยมีแร้งคอยเห็นไหมฮะ หรือบางคนอาจจะเพลงโรงเรียนของหนูของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ก็ได้ตรงนั้นก็ไม่ผิดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนใช่ไหม ทีนี้พอผ่านเพลงแรกเข้าไปปุ๊บเนี่ย บางคนจะใช้วิธีแบบนี้ก็คือ จะไปเล่นคอร์ดอื่น จะกระโดดไปคอร์ดทาบนิ้ว จะกระโดดไปคอร์ดที่เป็นคอร์ดที่จะต้องใช้พละกำลังในการกดสายเยอะสมมติว่าเล่นคอร์ด G ปุ๊บต่อไปอยากจะเล่นคอร์ด F sharp minor แล้วอยากจะเล่นคอร์ด C sharp minor ผมมองว่ายังไม่ใช่ขั้นตอนที่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับ <coughs> ผมแนะนำแบบนี้ดีกว่าก็คือคุณเล่นได้บันไดเสียงคีย์ G เนี่ย และมันมีเพลงอื่นๆมากมายที่เล่นด้วยคีย์ G ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะยกตัวอย่างง่ายหน่อยนะฮะ เพลงที่ <coughs> เล่นด้วยคีย์ G เนี่ย เอามาเล่นให้หมดเลยซึ่งมันจะมี moment ที่มันแตกต่างกัน บางคนจะเข้าใจผิดกันตรงนี้พอสมควรนะครับว่า จับคอร์ด จับบันไดเสียง G ได้เนี่ย สามารถที่จะเล่นได้ทุกเพลงจริงๆมันไม่ใช่นะฮะทุกคน อย่างเช่น ผมเล่นเพลงโรงเรียนของหนูเนี่ย มันก็จะมี G E minor A minor D มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะเป็นหนึ่งห้องเต็มแทบจะทุกคอร์ดเลย แต่ถ้าคุณเอาคีย์ G เนี่ยไปเล่นบนเพลงแร้งคอยเนี่ยของคาราบาวมันจะกลายเป็นว่าแทบจะทุกคอร์ดของเพลงแร้งคอยเนี่ย ดีดแค่ครึ่งห้อง เห็นไหมผมจะเปลี่ยนเร็ว นาทีแห่งนี้เคยมีแรงคอยเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเร็ว ดังนั้นจะไปยึดเอาใจ เพลงโรงเรียนของหนูมาใช้ก็ไม่ได้ นะฮะหรือจะเป็นเพลง อะไรเลยที่เป็นคีย์ G อย่างเพลงน้ำตาแม่แบบนี้ คือเราวิธีการเรียบเรียงคอร์ดของแต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันมันคีย์เดียวกันก็จริงอยู่ไงทุกคน สมมติว่า เอาโรงเรียนของหนูเป็นหลักเนี่ยจาก G ไปปุ๊บมันก็จะไป E minor จาก E minor มันก็จะไป A minor แล้วก็จะไป D ดังนั้นวิธีการเคลื่อนการเปลี่ยนคอร์ดมันจะต่างกัน คือเพลงแล้งคอยเนี่ยจาก G ไปปุ๊บเขากระโดดมาเป็น D เห็นไหมจาก G อย่างเงี้ยจับ G แบบเนี้ย แล้วก็มาจับ D แบบเนี้ยมันก็เปลี่ยนไปแล้ว ผมเห็นตัวอย่างหลายคนเปลี่ยนไม่ทัน คือจะจาก G มา E minor เนี่ยเปลี่ยนทันอยู่ปุ๊บแล้ว E minor ปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะง่ายหน่อย แต่ถ้า G ปุ๊บแล้วก็มากระโดดมา D เห็นไหมครับเราก็จะได้ทักษะอีกแบบหนึ่งเพิ่มขึ้นไป นะ หรืออาจจะเป็นเพลงใจสั่งมาแบบนี้นะครับจากที่เคยเล่นโรงเรียนของหนูจาก G ไป E minor เนี่ยใจสั่งมาคือจาก G แล้วก็ขยับไป C พอ C แล้วก็ขยับมา G เห็นไหมครับว่า ทางคอร์ดมันจะไม่เหมือนกันแม้มันจะเป็นคีย์ G เหมือนกันก็จริง ดังนั้นผมเลยแนะนำว่าเล่นอย่างต่ำสัก5เพลงในคีย์นั้นๆถ้าสมมติว่าเราเริ่มจับคีย์ไหนก็ตามสมมติว่าเป็นคีย์ G เนี่ยก็หาที่เราชอบเพลงไหนก็ได้จะเป็นเก่าหรือใหม่สตริงลูกทุ่งอะไรก็แล้วแต่ความถนัดเนี่ยเอามาเลยสัก5เพลงเป็นอย่างต่ำนะฮะก่อนที่จะไม่ใช่ว่าเล่นเพลงคีย์ G ไปเรียบร้อยไปพอแล้วไม่เอาแล้วไปคอร์ดยากๆดีกว่าไม่เท่อะไรอย่างนั้นคิดแบบนี้ผมเห็นมาหลายคนแล้วนะครับค่อนข้างที่จะ ก้าวกระโดดพอสมควร พอก้าวกระโดดไปก็เลยกลายเป็นไม่เล่นเพลงอะไรก็ไม่ได้สักทีหนึ่งก็จะไปตันอยู่แค่เพลงเดียวนั่นแหละเพราะว่านิ้วเนี่ยชินอยู่แค่ G E minor A minor D นะ ดังนั้นหาเพลงที่มันหลากหลายมาก มากๆนะได้ยิ่งดีนะครับจาก G อาจจะไป D จาก G อาจจะไป A minor จาก G อาจจะไป C เนี่ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย มันก็จะมี G E minor A minor C D บางทีก็มี B minor เนี่ยประมาณ6คอร์ดเห็นไหมมันก็จะวนไปวนมาอยู่ซึ่งการจับแต่ละคอร์ดการเปลี่ยนจากคอร์ดหนึ่งไปคอร์ดหนึ่งมันก็จะแตกต่างกันในแต่ละเพลง ผมว่าเอาตรงนี้ให้มันชัดให้มันชัวร์เนี่ย การเล่นของเรามันจะมีเสน่ห์มันจะมีสีสันมากกว่าจะไปจำแค่ทางคอร์ดเดียวแล้วก็เล่นอยู่อย่างนั้นพอเล่นแล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้ตัวเองจับคีย์ G ได้เก่งได้คล่องเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไปเล่นคอร์ดที่มันยากๆคอร์ด F sharp minor C sharp minor คอร์ด B flat คอร์ด F ผมว่า step นั้นมันยังมาเร็วไปสำหรับมือใหม่โอเคนะครับให้ความรู้ให้ข้อแนะนำ เรื่องของการฝึกเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ